สวัสดีครับผมปัจจุบัน มื้อนี้ก็จะพามา ตรวจเช็คตรวจซ่อมในเรื่องการเปลี่ยนหัวเรือนบน หัวเรือนบนของฮิตาชินะครับผมลักษณะเขาอยู่อย่างนี้ก่อนนะอย่างนี้นะครับ ลักษณะ นี่ครับผมเห็นอยู่เนาะ อันนี้คือหัวเรือนบนนะครับหัวเรือนบนแตกนะครับผมองค์ประกอบเขามีอะไรบ้างองค์ประกอบก็มีอยู่แค่นี้นะครับนี่ถึงจุดนี้นะครับ นี่ หัวเรือนบนตัวนี้แตกนะครับผมหัวเรือนบนตัวใหญ่เขาเรียกว่า สี่ร้อย วัตต์ อินเวอร์เตอร์ฮิตาชิ สี่ร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้ก็ยังมีลูกค้าหรือมี เอฟ ซี ยังใช้ใช้กันอยู่นะครับผมแรง นะครับปั๊มตัวนี้จะแรงมากนะครับก็ ใช้ดีในระดับต้นๆเลยนะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ เตือนว่าตอนนี้หัวเรือนบนแตกก็คือหัวตัวนี้แตกแตกอยู่ด้านข้างฝั่งโน้นนะครับน้ำไหลออกไปไม่หมดเลยแถวนี้ แต่ ไม่มีปัญหาในเรื่องตัวมอเตอร์นะครับเพราะว่าน้ำไม่เข้าถือว่าโชคดีที่น้ำไม่เข้ามอเตอร์แต่ให้ระวังนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีแปลงไฟที่ตั้งอยู่ด้านข้าง ฝั่งนี้นะครับ แปลงไฟคือตรงนี้นะครับเวลาทำ ให้ระวังนะครับตรงนี้ ส่วนเสาตรงนี้องค์ประกอบเขาจะมีน็อตเบอร์สิบสามแล้วก็มีน็อตเบอร์สิบสามจับอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ถอดออกมารื้อออกมา เวลาเราเปลี่ยนหัวเรือนบนตัวนี้เราก็ต้องมีการรื้อรื้อออกมาหมุนน็อตเบอร์สิบสามหมุนน็อตเบอร์สิบสามถอดจืด ออกมาอันดับแรก โอลิงตรงนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งตัวเก่าเขาก็ จะแบนแล้วเห็นไหมแบน ใช้งานไม่ได้แล้ว ตัวใหม่เขาจะกลมแล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับผม เปลี่ยนเสร็จเราจะต้องเอาลงเข้าตามเดิมแต่ตอนนี้เรายังเพราะเราต้องเปลี่ยนหัวเรือนบนก่อนนะครับ หัวเรือนบน ตอนนี้จะเป็นสีเทาๆแล้วนะครับผมหัวเรือนบนคือตัวนี้ครับ ตัวที่แตกเอาออกน็อตเนิร์ดอะไรตรงนี้ถอดออกให้หมดนะครับผมก็จะมีน็อตเบอร์สิบอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ตรงนี้น็อตเบอร์สิบเราก็จับออกมาจะมีประกับเหล็กเราก็ถอดออกมา ตรงนี้แตก ถอดออกนะครับเขาก็จะมีกลไกอยู่ด้านในก็เข้าตามแบบเขาให้หมดนะครับเข้าตามแบบให้หมดนะครับ โอริง เราต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับผมอันนี้คือตัวใหม่นะส่วนตัวเก่า ตัวเก่าอยู่ไหนตัวเก่าอยู่นี้ ตัวไม่ใช่แต่นะครับผมตัวเก่าอยู่นี้ แบนหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ตัวใหม่ ติดที่ แต่งกล้องก่อนครับ อันนี้คือตัวเก่าแบนหมดแล้ว นะครับส่วนตัวใหม่เขาจะนูนๆกลมๆเห็นไหมมันจะแตกต่างกันนะครับ อ้าวเปลี่ยนแล้วก็ใส่เขาตามร่องเขาตามเดิม มีแบบเป็นร่องชุดซีลของเขาอยู่แล้วกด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 ลง อ่านี้ ครับ กดลงไปนะครับผมรีดลงไปให้ได้ส่วนของเขาให้ได้ล็อกของเขา ครับ เนี่ยเนี่ย กดตรงเนี้ย รีดลงไปจนกว่าจะได้นะครับผมแต่หากมันยังมีการเด้งอยู่ก็ให้กดกดลงไปเรื่อยๆกดไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะ ลงสนิทแล้วเขาจะมีฟันล็อกอยู่ด้านข้างฟันเล็กๆล็อกอยู่ด้านข้างเขาจะล็อกเขานะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ วางเทียบปึ๊บ นี้ได้เลย นะครับ นี่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมครับ ขยับปึ๊บหน่อยนึงดูด้วยข้างในมีปัญหาไหมอ่าไม่มีไม่มีเราก็กดวางไป ร่วงไหมไม่มีร่วงนะเนี่ยไม่มีร่วงนะครับ เราก็ค่อยๆวางไปเออให้ลงตรงตามตำแหน่งตำแหน่งน็อตเขา ครับ ปรับตำแหน่งนะ ปึ๊บ อืม น็อตมาหมุนเข้าน็อตเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม กดไปอ่าเรากดไปครับผมกดใส่น็อตไล่ไปทีละหน่อยนะครับ ใส่น็อตเข้าไป ให้แน่น ให้แน่น อืม อืม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีประกับเหล็กตรงนี้ให้ระวังนะครับผมเอาประกับมาประกับเวลาเราถอดลักษณะเขาจะอยู่ลักษณะนี้นะ นี่ นะครับ อยู่ลักษณะนี้ ครับ น็อตเบอร์สิบเขาจะเป็นน็อตเบอร์สิบนะอยู่ตรงนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยเซตนี้นะครับผม หมุนวาล์วลง ปึ๊บ ฝาลงปึ๊บ น็อตสองตัวน็อตสามตัวอยู่ตรงนี้ แต่สีก็จะแตกต่างสีแล้วนะจะไม่ไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนอย่างเดิมแล้วนะครับผม ฝาเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมหมุนน็อตให้แน่น หมุนน็อตให้แน่นตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้หมุนน็อตให้แน่นนะ เอาเบอร์ แปดอยู่ไหนเอาเบอร์แปดอยู่นี่เอาหมุน แน่น อ่า เสร็จฝั่งนี้หมุนแน่นเสร็จเรียบร้อยครับผมเอาให้แน่นนะ ต่อมาฝั่งนี้เราไล่ทีละฝั่งนะครับผม ฝั่งเซตนี้ ครับผม เอาอยู่ โอลิงตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะส่วนตัวนู้นก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับผม โอลีนตรง หัวข้อตรงนี้ เป็นไปได้ให้เปลี่ยนนะครับผมเพราะอันเก่าเขาจะหมดคุณภาพแล้ว แตกต่างไหม อันนี้ แบนหมดแล้วอันนี้ยังกลมเนี้ยอยู่เลย ก็ใส่ตามนี้ ถ้าว่าจะใช้ตัวเก่าเนี่ยโอกาสเสี่ยงรั่วเนี่ยเยอะเพราะมันจะไม่ประกบเหมือนอย่างเดิมนะครับผมมันจะไม่มันจะไม่สนิทนะครับผมเพราะว่ามันแบนแล้ว ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ให้เข้าไล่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 ให้เข้า อย่างนี้ ครับผม ขึ้น นี้ ตามไปด้วยน็อตน็อตเขาก็ยังมีประกับเหล็กของเขานะครับผม น็อตเขายังมีประกับเหล็กของเขา ทุกด้าน นี่ กดไว้ หมุนน็อต หมุนเข้าไป เป็นน็อตใหม่ด้วยแน่น ไปหมุนไป เราก็เป็นน็อตใหม่ๆ หัวเรือนบนใหม่ ฟืดนะครับผม จะแน่นมาก แล้วค่อยหมุนเข้าไป อย่าไปหมุนใจร้อนนะครับเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเกลียวพวกนี้มันแตกแค่หมุนแค่นี้ก็ร้อนแล้วนะครับผม แน่นปึ๊ก เสร็จ น็อตเราก็ต้องจับ น็อตเบอร์จับ ไปลง น็อต กลับ แค่นี้นะครับผมไม่ยากนะครับ เอฟ ซี ทำตามได้เลยนะครับผม สี่ร้อย วัตต์ของฮิตาชิ นะครับ จัดได้เลยหัวเรือนบนแตกนะครับ ต้องรอช่างตัวเองมีอะไรซื้ออะไรมา จัดการได้เลยนะครับ ทำตามที่อาจารย์ชี้แนะได้เลย อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทสน้ำกันขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็ประกอบเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือ
ตอนนี้
หัวตัวเก่า นะครับ คือหัวตัวเก่าที่แตกนะครับผม ส่วนตัวใหม่ จะเป็นสีเทาแล้วนะครับผม ตัวใหม่จะเป็นสีเทาตัวเก่าจะเป็นสีน้ำเงินสีนี้นะครับผม อะไรเขาจะมาแค่หัวตัวนี้อย่างเดียวนะครับส่วนฝาจุก เอ้ยฝาครอบตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้เราต้องใช้ตัวเดิมนะครับ นี่เขาจะมาลักษณะนี้มาแค่นี้นะครับแล้วก็องค์ประกอบก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับอันนี้เป็นปั๊มสี่เหลี่ยมอินเวอร์เตอร์ สี่ร้อย วัตต์ของฮิตาชินะครับตอนนี้ประกอบเสร็จ เทสน้ำ โอ้ น้ำไหลแรงไหลแรงครับผม ดิจิตอลขึ้นตามปกตินะครับ ปิดน้ำเทส เสียงหยอกเทอร์โบหน่อยปี๊ดปี๊ดปี๊ดหยอกเทอร์โบเทอร์โบครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมลองทำตามอย่าง อาจารย์ปรีชาชี้แนะชี้นำนะครับผมจะได้ไม่ต้องไป หาช่างเราจัดการของเราเองได้นะครับผม อ่ะลองดูนะครับ